โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ข้างหลัง
วันนี้ก็มาแมตช์ 5,000 ตัวนาวิทนะครับแถวสแมดำนะ
ทริปใหญ่ที่สุดของผมนะครับ
ก็ คนเท่าไหร่ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้50-60ได้มั้ง นะครับ ค่าคันก็แรงๆสำหรับเรานะปกติเราไม่ออกแรงอย่างนี้นะ
แรงมากเลย
<laughs> โอเคนะกงเซียนนะครับ
พรุ่งนี้ผมจะพานาเล็กไปอำเภอแต่เช้าเลยครับผม
เอาไปแจ้งเกิด
ไปแจ้งเกิดครับ
ได้เปล่า <laughs> โอเคนะ
ใช่ครับ
บ่อสวยนะครับบ่อประเมินน่าจะ 6-7 ไร่8 ไร่ได้มั้งประมาณนี้เนาะ คร่าวๆนะ6 ไร่ได้ไหม
ผมว่า
ประมาณ6 ไร่นะคิดว่านะ น้ำสวยนะครับ
หลงแต่เช้าเลยเมื่อเช้า
GPS พาเข้าไว้นู่นนะบ่อน้ำเมฆนู่นนะ โอเคเดี๋ยวมาตามผลงานดูครับวันนี้เราจะเป็นยังไงกันสำหรับแมตช์
ใช่ไหมใช่ ประมาณ
5,000 ตัวนะครับ โอ้โห มาแล้วข้างหน้านะ โอ้ย โอ้ยตัวนี้ใหญ่ว่ะ ตัวนี้ใหญ่ว่ะตัวนี้ใหญ่ว่ะฉันกง อุ้ย ฉันกง ตัวนี้ใหญ่ว่ะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่เลยอะ สวิงหน่อยดิ ต้องมีสองว่ะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่โยนเลยโยนเลยโยนโยนโยนดิโยนดิวาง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 เลยวางเลยทิ้งเลยเออ โอ้ย โอ้ยข้างหน้า โอ้โหแม่งยังเดือดอ่ะ เจอคิง โอ้จับคันหน้าหักที่หายเลย
ไม่เป็นไรค่า คันนี้ถูกกว่าคันนู้นถูกกว่า
โอ้คุณเล่นเหยื่อผมจะหมดอันนี้อยู่แล้ววะ ให้มันกินหางโบกวะหางใหญ่วะ กินเป้าใหญ่ มันสายบนไม่ดีอีกโอ้ยเวียนเอ้ย จันกงจันกงจันกงดูสายด้วยดูสายด้วย อุ้ยหลุด กินไกลกันอุ้ย คุณที่ยังไงวะเนี่ย
ไม่เห็นอาจารย์
ขอโทษ เก๊กันเองไม่ได้ละจัดอ่ะ โดนไหมเนี่ย น่ะ เดิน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 เร็วเร็ว วาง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 คัน วุ่นวายเลยทีนี้เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคโทษทีครับนะ เอาจานโกก็โดนเหรอ
เออมันพาไปอะเด็ก
เอา จับไว้จับไว้ โอ้ย เกี่ยกันเองอีกไม่ดูเลยตีเบ็ด
ไม่เห็นสายนะ
ไม่เห็นสายแล้วไม่ดู วุ่นวาย วุ่นวายดีแท้ <laughs>
งัดทั้งงัด ไม่ต้องกลัว
อุ้ยหลุด กระดกนะกระดกกระดก คิดยังไงเอาเวทมาเล่นตอนเช้า โอ้โห แว่นอยู่ไหนวะ เอาแว่นมาด้วยอยู่ไม่ใช่เหรอวะ โอ้ย
นะครับที่อยู่ลาด เอาเลยเลยเปาเลยเลย
กินไกลจังตีถึงเป้าอะ นู่นนะจะอุ้ย เริ่มโฉบแล้วเว้ย เริ่มไม่อมแล้วเว้ยเริ่มโฉบแล้วเว้ย โอ้ตัวเบียดอยู่ข้างบนฮะว่าแต่มันไม่อยู่ ตัวตี
นะแกล้งผมไม่ได้นะนะ
เป็นไงเชื่อผมยังจันกง บอกว่ามัดมาเยอะๆมัดมาเยอะๆจะหมดอ่ะ ตีไปก่อนตีไปก่อนไม่ต้องสน พอมาปุ๊บเงียบกริบเลย
ไม่รู้ว่ะ
เรียกน้าอ้วนไปด้วยเนี่ย
บอกไม่ถูกเลยอะ
โหนะว่าตกคนเดียวขนาดนี้เลยเหรอ
เรียบร้อย โอ้โหบ้าบอไม่เจอสักแอะเลยเนี่ยมาเนี่ย
ตกระเยอะขนาดนี้
สายบอลไม่มีคนไงใครไปก่อนได้เปรียบอะ
ไปตัวนะครับไปตัวนะครับ
เอาโดนเว้ย
โอ้ยใจเฮ้ยเฮ้ยนะฮะเดี๋ยวนะขอโทษนะขอโทษแป๊บนะไอ้เหี้ยรหัสมานี่
หลังนะหลังนะ
รหัส เกี่ยวว่ะนะโทษนะปากเกี่ยวตัวนึงเหี้ยเข้าแล้วไอ้สัตว์
เอา
ออกมานี่ รหัส โอ้ยใหญ่สัตว์
โดนจุด อ้าวเรียบร้อย
นั่นไงกูว่าแล้วจบชีวิตเลยแม่ง
ขาดเหรอ
ปลาใหญ่เนี่ย แล้วกูมาทำคุยอะไรเนี่ย ตาที่ด้วยเลย เดี๋ยวเบ็ดตรงนี้ เว้ยจบชีวิตแล้วกูกลับเลย โทษนะมาโทษนะ
เอาไกล หลังนะหลังนะหลังนะระวังนะ บอกน้าเขาด้วยนะ ยิ่งช่วงวุ่นวายนี้ ส่งเสียงกันนิดนึงนะอันตราย <laughs> ไม่ดึงเบียดออกให้อีกนะ เฮ้ยเหลียงผมเก็บก่อนครับแป๊บเดี๋ยวผ่านกัน โทษทีครับ
ที่ข้างหลังแล้วน่ะ
ใช่กินโหกลางบ่อดูนะ
ไม่กินหนีแล้ว
ถ้าถึงจุดอะโดนเลยอะ
ตามหนีออกไปข้างนอก
ลงไปกัดเลย วัดไม่อยู่
ถ้าถึงจุดอะโดนเลย ไม่ต้องไปสนใจมันตอนนั้นเอาเก็บทิ้งกองๆไว้นั่นแหละ ปลดเอาแต่ปลาอย่างเดียวรีบมาตี เพราะเดี๋ยวมันจะเงียบแล้วมันจะไล่ยากนะ เดี๋ยวกอเชอรี่แม่งเลยเนี่ยเดี๋ยวเถอะ
ผัดกันอ่ะผมตีซ้ายคุณตีขวาเอ้ผมตีขวาคุณตีซ้ายพอดีเดี๋ยว ไม่ไปหรอก ปลากินกัน
หลุดบานเลยดิ ไอ้โทษครับ
นะมาเฝ้าปลาให้เขาได้ยังไงเราเนี่ย เขาจ้วงมาไม้เดียวเลยเห็นไหม <laughs> โอ้ถึงจุดนี้เอาจริงเลย หลายไซส์เนาะปลาเนาะ
ครับมันค้าหมดเลย
ปลาใหญ่จับไปไหน อะไรวะ
หลงไม่โหหวานเลย
เหมือนเขาเลย
ยังไม่ได้ก่อเลย
สองคนเลยพี่เดียวกันเลยว่ะ
อุ้ยน้าเขาตีมาฝั่งนี้ดีกว่า
โทษนะครับฝากตัวนะ ยังไม่ได้ก่อเลยเมื่อกี้
นั่นนะ
โทษนะครับผ่านใครมา
ตีตรงๆหน่อยนะจ๊ะ
พี่ทางนี้
อะไรนะป่อ
ครับพี่
เฮ้ย โอ้โหระวังระวังนะป่อ
ผมแก้ให้ผมแก้
ขอบคุณครับ
ระวังกันหน่อยนะระวังกันหน่อยนะ มันแคบเนาะนะเอียงเนาะ
แคบ
ใช่ต้องมาก
แคบมันตียากด้วย
โทษทีนะครับ
โอ้โหตรงนู้นขึ้นกันกระจายอยู่แล้วนะ
คนมันน้อยไง
ไปแล้วมันย้ายไป
มันตื่นตรงนี้ใช่ไหม
หนีไปท้ายเลยนะ ช่วงท้ายกดกันยับเลยนะ
มันไปยูเทิร์นเดี๋ยวก็มา ขวาตัวนะครับขวาตัวนะโทษทีนะครับขวาตัวนะน่าจะพอได้อยู่ไซ
หลังนะ
ขวาตัวนะครับ ตัวนั้นนะ กง ช้าจังวะปลดปลา
โอ้โหจาน แดกหูรูด
ตัวมันปลดยากก็เอาไว้ก่อนที่ เอาตัวที่มันปลดง่ายๆก่อน
มันไม่มีตัวปลดง่ายเลย ทีนี้เตรียมเดินหาได้เลยสัตว์
ไม่เดินละ ไม่เดินละ น่าจะพอบางก็น่าจะทั่วบ่อแล้วล่ะ ไล่เหยื่ออย่างเดียวละ
ไล่ฝูงอย่างเดียวครับ
ลำบากเว้ย
มันแคบ
นั่นน่ะดิ
ทีนะครับนะทีนะครับ
นี่มันตียาก
เหยื่อเล็กๆนี่ลุ้นกันเลยล่ะ
มันเลยแหละ
ใครจะฟู่อ่ะ
นะ
แต่บอกไม่มีเก็บไม่ได้เก็บอยู่แล้วนะ
โอ้ยมีเก็บได้เก็บมันเลยบอกให้
เอาได้เมื่อกี้ที่บัวที่ทำมา
ถ้าแดกอย่างนี้นะแล้วหยุดนะ
มัน
ใช่ได้เก็บมันละ
เก็บบันเทิงอ่ะบอกให้เลยอ่ะเตรียมโชว์ได้เลยที่
จะกินอะไรแค่นั้นแหละ
แม่งหลุดกระจายพี่แม่งระเบิดแต่ไม่ใช่
ใครเจอใครเจอใช่ไหม
ครับ
เจอไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
ใครจับ
เออเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บนึง โอเค
ครับเอาทานหน่อย
โอ้ยเกี่ยว
เอียงซ้ายเอียงขวาไปซ้ายตัวนะครับโทษทีนะ
ปลาก้มอยู่กลางแล้ว
ซ้ายตัวนะครับ นะครับ
เรือใหญ่เริ่มขึ้น
กงปุ๊บ ปลดเลย เฮ้ย จ่ายค่าคันมาตกปลาไม่ใช่เหรอ เหยื่อผมหมดแล้วดิจ้ะ
เนี่ยปลดเองเลย
ปลดไปสายมันบาดหมดแล้วดิ
ก็ต้องใช้อ่ะ
บอกแล้วคุณไม่ฟังอ่ะคุณดื้ออ่ะ
ตื่นหนีเข้าไปท้ายอ่ะ
แล้วผมขอเลี้ยวแล้วนะหลังนะหลังนะหลังหมาตัวนะ
เอาลงมาเอาลงมาเอาลงมา
เก็บปลาก่อนดีกว่า ผมไม่รีบแล้ว
ปล่อยเลย เออ บอกว่าตัวไหนปลดง่ายปลดตัวไหนปลดไม่ได้ก็ปล่อยไปเลย เข้ากระชังไปเลย เดี๋ยวค่อยมาเก็บตอนมันเงียบๆเอ้ยค่อยมานี่ตอนเงียบๆมาเอาปลาก่อน แล้วครีมคุณก็ไม่มีด้วย แทนที่ผมจะได้ปลดช่วย เริ่มเงียบแล้ว เริ่มเงียบแล้ว
แข็ง
มันจะตายซะก่อนเนี่ย นะครับพี่ครับ
สายตัวครับสายตัวครับ มาแล้วจ้ามา
สายตัวนะครับสายตัวนะครับ โอ้จะได้ช่วยปลด มืออาชีพนี่ก็ปลดกัน อย่างนี้ จะได้มาช่วยกันตรก นี่ กง ขาดไหมวะไม่ขาดขาดไม่ขาดเอา กระชากเลย กัดเดือดมากนะครับเดือดเลยอะ ขึ้นทั่วบ่อเลย โหแมทอย่างนี้ อุปกรณ์ต้องพร้อมจริงๆ ปลากินช้ากินนอนนะ ปลานอนกินแล้วนะ ปลากินเหยื่อช้าละ ทีนี้ต้องไล่สเต็ปให้ได้ละ ไอ้กง หลบหลบดิหลบดิ ปลากินเหยื่อช้าแล้วอาจารย์ ปลากินเดินช้าแล้ว
เขาซับผมเล่นแล้วล่ะ